สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องพระบรมมหาราชวังนะคะ สถานที่ที่หลายคนคุ้นเคยดี แต่ว่าจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมา มี10เรื่องน่ารู้ที่แบบอาจจะมีมุมที่เรามองข้ามไปหรือลึกกว่าที่เคยเห็นกันนะคะค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมองทะลุกำแพงวังเข้าไปดูว่า เอ๊ะ นอกจากสถาปัตยกรรมสวยๆ งามๆ ที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีเกร็ดประวัติศาสตร์ หรือมีความหมายอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง คือหลายคนอาจจะนึกถึงแค่วัดพระแก้วเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดมันยิ่งใหญ่กว่านั้น ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำความเข้าใจภาพรวมกันก่อนดีไหมคะ คือพระบรมมหาราชวังเนี่ยไม่ใช่แค่วัดพระแก้วนะคะ แต่เป็นเหมือนกับหมู่พระที่นั่งแล้วก็อาคารต่างๆ เยอะมากเลยบนพื้นที่ต้อง150 กว่าไร่นะคะ เขาจะแบ่งเป็นเขตพระราชฐาน ชั้นนอก ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นใน
ครับผม
ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่ต่างกันไป อย่างชั้นนอกก็อาจจะสำหรับงานราชการ การเข้าเฝ้า ชั้นกลางนี่แหละค่ะ ที่เป็นที่ตั้งของพวกพระที่นั่งสำคัญสำคัญ แล้วก็มีชั้นใน เป็นเขตที่ประทับส่วนพระองค์ของเจ้านายฝ่ายใน ส่วนวัดพระแก้วที่เราคุ้นเคยกันดีก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางนี่เองค่ะ
อ๋อครับ ที่น่าสนใจก็คือว่า อาคารต่างๆ เหล่านี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาพร้อมกันทีเดียวทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นการค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละรัชกาลนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการแล้วก็ความจำเป็นที่เปลี่ยนไปด้วย อย่างเช่นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเนี่ยสร้างในสมัยรัชกาลที่ 1 ก็จะมีรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
พอมาถึงรัชกาลที่ 5 เนี่ยก็มีการสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทขึ้นมา ซึ่งรูปทรงนี้ก็จะแตกต่างออกไปแบบชัดเจนเลยครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่าเหมือนเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ผ่านสถาปัตยกรรมเลยนะคะเนี่ย แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของที่นี่คือตั้งแต่ตอนไหนคะ
ครับ จุดกำเนิดจริง ๆ ก็คือตอนที่รัชกาลที่ 1 ท่านทรงย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรี มาฝั่งพระนครนี่แหละครับ เมื่อปีพศ 2325
อ๋อ ค่ะ
ที่นี่ก็เลยเป็นเหมือนพระราชวังหลวงแห่งแรกของกรุงเทพเลยครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางอำนาจการปกครองของสยามในยุคใหม่เลยก็ว่าได้
พอพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรมที่บอกว่ามันหลากหลาย มีทั้งไทยทั้งตะวันตกจีนผสมผสมกันอยู่เนี่ยค่ะ การผสมผสานแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุคสมัยนั้นได้บ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือมันสะท้อนการปรับตัว และก็การเปิดรับวัฒนธรรมของสยามในยุคนั้นได้ดีมากๆเลยนะครับ
อือหือ
อย่างการนำรูปแบบอาคารแบบตะวันตก มาผสมกับหลังคาทรงปราสาทแบบไทยแท้ๆ ในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หรือว่าการใช้ลวดลายประดับแบบจีนตามที่ต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์กับต่างประเทศ แล้วก็เป็นความพยายามที่จะสร้างเอกลักษณ์ที่ผสมผสานความเป็นไทยเข้ากับความทันสมัยตามแบบตะวันตก โดยเฉพาะในยุคที่การล่าอาณานิคมกำลังเข้มข้นนะครับ มันเหมือนเป็นการทูตผ่านงานสถาปัตยกรรมรูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือมันมีความหมายมากกว่าแค่ความสวยงามจริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วนอกเหนือจะเป็นศูนย์กลางการปกครองแล้วเนี่ย ทราบมาว่าในอดีตที่นี่ก็คงจะคึกคักมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นที่ประทับของเจ้านาย แล้วก็มีข้าราชบริพารอยู่จำนวนมากเลย
ใช่ครับ
ค่ะ นึกภาพตามแล้วคงเหมือนเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งเลยนะคะ
ถูกต้องครับเหมือนเมืองย่อมๆเลย แล้วความซับซ้อนมันไม่ได้มีแค่เรื่องผู้คนอย่างเดียวนะครับ มันรวมถึงโครงสร้างทางกายภาพด้วย อย่างเรื่องประตูวังเนี่ยทราบไหมครับว่ามีมากกว่า 20 ประตูเลยนะครับ
โอ้โห 20 ประตูเลยเหรอคะ
ครับผม แล้วแต่ละประตูเนี่ยก็มีชื่อ มีความสำคัญ มีหน้าที่ใช้สอยที่แตกต่างกันไปอีก อย่างประตูที่เราคุ้นเคยกันดี ประตูวิเศษชัยศรีที่คนส่วนใหญ่ใช้เข้าออก หรือประตูมณีนพรัตน์อะไรแบบนี้ครับ คือการจัดการดูแลนี่ต้องละเอียดซับซ้อนมากจริง ๆ
โห แค่ฟังจำนวนประตูก็นึกภาพความใหญ่โต ความซับซ้อนในการจัดการออกเลยค่ะ แล้วในปัจจุบันล่ะคะ บทบาทของพระบรมมหาราชวังยังคงสำคัญมากๆอยู่ใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ของประเทศนะครับ ล่าสุดที่เราเพิ่งได้เห็นกันไปก็คือพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลปัจจุบันเมื่อปี 2562
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังคงใช้พระบรมราชวังเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีหลักอยู่ ซึ่งมันก็แสดงถึงการสืบทอดโบราณราชประเพณีอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักพระราชวัง ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญมากในการบำรุงรักษา แล้วก็จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยสมพระเกียรติอยู่เสมอครับ
ซึ่งก็น่าจะนำมาสู่ความท้าทายเหมือนกันนะคะ ในการที่จะต้องรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์โบราณสถานอันล้ำค่าแบบนี้ กับการที่ต้องเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่มีผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมทุกวัน
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความท้าทายสำคัญเลย แล้วก็มีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงในเชิงประวัติศาสตร์หลักมากนัก แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เหมือนกัน ก็คือพวกเรื่องเล่าต่างๆ ตำนาน หรือความเชื่อ
อ๋อค่ะ
ครับ ที่เล่าสืบต่อกันมาในหมู่ข้าราชบริพารหรือคนเก่าแก่ที่เคยทำงานอยู่ในวัง ด้วยความที่สถานที่แห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก แล้วก็เคยเป็นที่อยู่อาศัยจริง ๆ ของคนจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยเพิ่มเสน่ห์ เพิ่มความขลัง แล้วก็ความน่าค้นหาให้กับพระบรมมหาราชวังไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ฟังดูแล้วพระบรมมหาราชวังเนี่ยจึงเป็นมากกว่าแค่สิ่งก่อสร้างสวยๆ งามๆ จริง ๆ นะคะ แต่เหมือนเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณ เป็นประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็ราชประเพณีของไทยเราเอาไว้ในที่เดียวกันเลย การที่เราได้เข้าไปเยี่ยมชม ก็เลยไม่ใช่แค่การไปดูสถานที่สวยๆ แต่เหมือนกับการได้เชื่อมต่อกับรากเหง้าความเป็นไทยของเราเอง
ใช่เลยครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันไปดูนะครับว่าไอการที่เราเห็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุคสมัย ภายในพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังเนี่ยมันสะท้อนภาพความสัมพันธ์ แล้วก็พลวัตของสยาม หรือไทยเรากับโลกภายนอกที่มันเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างน่าสนใจบ้าง
อืม
คือการมองในมุมนี้เนี่ยอาจจะทำให้การไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังในครั้งต่อไปของเรา มันน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ